สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดี ทองธิราชนะคะ รหัสนักศึกษา 62100106127 ค่ะ หมู่ที่ 1 สาขาวิชาการสอนภาษาจีน คณะครุศาสตร์ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องค่านิยมที่ไม่สร้างสรรค์ในสังคมไทยในทัศนะของข้าพเจ้านะคะ ก็จะยกตัวอย่างการใช้ iPhone นะคะ ส่วนใหญ่คนในสังคมนะคะ ส่วนมากจะถูกมองว่าคนที่ใช้ iPhone นะคะ มักจะมีฐานะที่ร่ำรวย แต่ส่วนคนที่ใช้ Android หรือใช้โทรศัพท์รุ่นอื่นๆทั่วไปนะคะ ก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่จนหรือไม่มีฐานะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงทัศนคติของข้าพเจ้านะคะ ก็จะมาพูดถึงข้อเปรียบเทียบแล้วก็การใช้งานของข้อแตกต่างระหว่าง iPhone แล้วก็ Android นะคะ ว่าจะมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
ความแตกต่างระหว่าง iPhone แล้วก็ Android นะคะ iPhone ทุกอย่างรวมอยู่ที่หน้าโฮมนะคะ ง่ายต่อการจัดการ มีบริการจากส่วนกลาง มีระบบความเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็น Gram Music แล้วก็ iCloud ค่ะ ปลอดภัยจากไวรัสและมัลแวร์ก่อกวนเครื่องนะคะ แล้วก็มีความเสถียรไหลลื่นตลอดการใช้งาน ประหยัดพลังงานแม้จะเปิดแอปค้างไว้ ลงแอปมากขึ้น มีประสิทธิภาพเครื่องไม่ด้อยลงค่ะ จะมาพูดถึง Android นะคะ Android มีอิสระเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกได้ง่าย ติดตั้งจากแอปภายนอกได้ สามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆของเครื่องและแอป ปรับแต่งการตั้งค่าของเครื่องได้ จอมพลังสามารถปรับแต่งให้เครื่องแรงกว่าปกตินะคะ ทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์ มีระบบการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน มีแอปจำนวนมากช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับเครื่องค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ก็ว่าจะเป็นหลาย ๆ อย่างของ iOS หรือว่า iPhone นะคะ กับ Android นั้นทำให้ได้เหมือนกันมากเลยนะคะ แต่ที่ยกมานั้นเป็นจุดเด่นที่มีระบบ เป็นสิ่งที่ผู้ใช้ระดับทั่ว ๆ ไปพึงจะสัมผัสได้นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้มือถือสมาร์ทโฟนที่มาแรงและเป็นที่นิยมที่สุด เห็นจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจาก iPhone สุดยอดมือถือที่มีความสามารถหลากหลาย มีลูกเล่นแพรวๆ ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากแบรนด์ผลไม้ชื่อดัง ตัวอย่างเช่น Apple นะคะ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหรูหรา ทันสมัย ประกอบกับคุณสมบัติที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยี และฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการต่างๆ มากมาย สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีค่ะ แน่นอนว่าความนิยมในการใช้ iPhone นั้น มีความนิยมเป็นอย่างมากของกลุ่มวัยรุ่น จนทำให้เกิดกระแสแฟชั่นในการใช้ iPhone สำหรับวัยรุ่น วัยเรียนนั้นอาจเป็นเรื่องยากมาก ที่จะได้จับจองเป็นเจ้าของ เนื่องด้วยมีราคาค่อนข้างสูง วัยรุ่นบางคนอาจทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของ แม้จะเป็นการทำผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมก็ตาม ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทัศนคติในการใช้ iPhone ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนคิดว่าดี บางคนคิดว่าไม่ดี บางครั้งมันคงขึ้นอยู่กับความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคล บางคนชอบมาข้อดี ข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็ว่าใช้ iPhone สะดวกทางเทคโนโลยีที่มีความทันสมัย มีโปรแกรมต่างๆ มีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย มีความเป็นส่วนตัวในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ถ้าหากพูดถึงข้อเสียก็มีเยอะไม่ต่างจากข้อดีเช่นกัน เช่น มีราคาแพง เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กยาก บางคนอาจมองว่าเป็นสินค้ากระแส เป็นสินค้าที่ไม่มีวันหลงเลย จึงทำให้เกิดค่านิยมต่างๆ มากมาย เหมือนคนไทยที่ติดหรู เป็นสังคมที่ชอบโอ้อวด และต้องอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง iPhone เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คนไทยมากๆ เลยกลายเป็นที่นิยมของคนไทย แต่เพราะฉะนั้นการยกระดับให้ iPhone เป็นสิ่งที่บ่งบอกทางการเงิน ถือว่าเป็นค่านิยมที่ผิดค่ะ แต่ถ้าจะให้ถูกนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ iPhone เพราะรุ่นอื่นก็สามารถใช้งานได้เช่นกันค่ะ และยังมีความประหยัดอีกด้วย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าค่านิยมในการใช้ iPhone ไม่มีถูกหรือผิด เพราะถือว่าเป็นความคิดส่วนบุคคลค่ะ
หลังจากที่ได้ชมคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับบุคคลที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย